สวัสดีนะคะ พบกับช่องพังบ่อเงิน Family นะคะ พบกับบรรยากาศอึมครึมเลยนะคะ วันนี้ ไม่มีแดด วันนี้คุณพ่อจะพา คุณแม่บ่อเงินลงไปที่วังทะลุนะคะ เพราะว่าคุณพ่อดูแลคนเดียวเนาะก็เลยให้ พี่บ่อทองแล้วก็คุณยายวันนา อยู่ที่เดิมนะคะวันนี้ ขอบคุณคะแนนจากพี่ FC นะคะที่ส่งมอบ มาให้เป็นค่าสับปะรดนะคะ ตอนนี้เราไปสั่งไว้แล้วนะคะสับปะรดเราจะได้ประมาณเมื่อลืนตอนเย็นมาถึง บริเวณนี้นะคะ เพราะว่าเราสั่งทีหลังก็ได้หลังเขานะคะ อยากได้วันนี้แหละใจจริงคุณแม่อยากได้วันนี้แต่ว่าเขาบอกว่าเขามีคิวแล้วเนาะเราสั่งทีหลังก็ได้หลัง ก็เลยจะเป็นตอนเย็นมะรืนนี้นะคะ สับปะรดมาถึงแน่นอนค่ะ วันนี้ คุณยายดูแลพี่บ่อทองด้วยนะคะฝากคุณยายดูแลพี่บ่อทองให้ด้วย เพราะว่าพี่บ่อทองนี้ค่อนข้างจะติดแม่นะคะติดคุณแม่บ่อเงินเนาะ สงสัยวันนี้คงดิ้นน่าดูแหละ นะคะคุณแม่ก็ไปแล้วนะคะ ไปแล้วคุณแม่ไปที่วังทะลุนะคะจะพาคุณแม่ไปเล่นน้ำที่วังทะลุ เดี๋ยวตามกันไปเลยนะคะ ตอนนี้ก็คุณแม่บ่อเงินได้เดินทางมาถึงที่วังทะลุเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้คือ บรรดาช้างตกงานนะคะที่มาวังทะลุในวันนี้นะคะคุณแม่ร้อนเลย คุณพ่อยังติดประชุมอยู่นะคะที่ศาลา นะคะ หลายๆเชือกเลยวันนี้มากันเยอะ เยอะเลยนะคะวันนี้
นะไม่ใช่คุณแม่บอกมึงอยากกินอะไรนะบอก
นี่คุณแม่ร้อนมากแล้วไหนบอกให้พ่อเอาคุณแม่ลงน้ำหน่อยเร็วเร็ว นี่นะคะคุณแม่บอกเงินร้อนนะคะเป่าแล้ว เชือกนี้เป็นน้องแอนนะคะ นี่น้องแอนนะคะ แล้วก็ อันนี้เป็น พังปุกกี้นะคะพังปุกกี้ก็มา พังปุกกี้ก็มาแล้ว ตัวนี้เป็น เชือกตัวนี้เป็นคุณ พัง สร้อยทองนะคะที่ว่าเจ็บขาอาการดีขึ้นแล้วตอนนี้ก็ พ่อควานพาเดินมาถึงวังทะลุนะคะอาการดีขึ้นมากๆเลย แล้วก็ ทางนู้นก็เป็นน้องแตงโม ทางน้ำเพชรกับ เจ้าแก้วนะคะ อยู่ด้านหลังสุดเลยนั่นค่ะ เห็นไหมเอ่ย นะคะ ทีมงานที่มาด้วยกันเนาะวันนี้เรามาที่วังทะลุด้วยกันนะคะ หลายๆเชือก นะคะ โอ้ช้างเยอะช้างเยอะคนก็เยอะนะคะ พอดีวันนี้มีประชุมอยู่ที่ ศาลา ที่วังทะลุนะคะ วันนี้ประชุมเรื่องช้างตกงาน เดี๋ยวเรามาชมนะคะพ่อควานกับควานน้อยนะคะ มากินข้าวริม แม่น้ำชีนะคะ วันนี้กินข้าวนอกบ้านค่ะ <laughs> นี่นะคะ บรรยากาศโดยรอบเลยนะคะ เป็นข้าวเช้านะคะ วันนี้ตอนนี้กี่โมงแล้ว นี่กี่โมงแล้วเนาะนี่ โอ้จะเที่ยงแล้วนะคะเหลืออีก3 นาที ใช่ไหม 11:53 น.นะคะ ตอนนี้ อาหารเช้าเลยนะคะ รวบเลยเนาะ2 เวลาเลยนี่นะคะ นี่จิ้งหรีดทอดนะคะ แล้วก็ ผัดหนูนา แล้วก็ปลาแห้งทอดนะคะ แล้วก็อะไรนะ
ขยอก
ปลาจ่อมค่ะน้ำพริกปลาจ่อมนะคะ แล้วก็มีผักสดนะคะ อร่อยไหมควานน้อย
อร่อยครับ
อร่อยไหมครับ
อร่อยครับ
นะคะ มาค่ะ มากินด้วยกันนะคะ พี่ๆ อร่อยมากเลย วันนี้ได้บรรยากาศเลยนะคะ ริมน้ำนะคะ นี่นะคะ บรรยากาศสดๆเลย ควบ2 เวลาเลยเนาะวันนี้เนาะตัวเล็ก ทั้งกลางวันและอาหารเช้าเลยเนาะควบทีเดียวเลยประหยัดไปอีกมื้อหนึ่ง <laughs> นี่นะคะ อร่อยไหมคะพ่อควาน
นะครับ
<laughs> พ่อควานขี้อายนะคะ ไม่ค่อยอยากออกสื่อนะคะคุณพ่อควาน เดี๋ยวคุณแม่ขออนุญาตทานข้าวก่อนนะคะ อันนี้เป็นบรรยากาศรอบๆเลยนะคะ กินข้าวด้วยกันร่วมกันนะคะ บรรดาช้างตกงานนะคะ ประชุมเสร็จก็มาทานข้าว อาหารกลางวันร่วมกันนะคะ นี่นะคะ แซ่บบอคุณตา
แซ่บแซ่บ
อร่อยไหมคะคุณยาย
อร่อยอ่ะ
อร่อยนะคะ เป็นอะไรคะวันนี้แกงปลานะคะ
แกงปลา
กะเพรากับต้มปลานิลนะคะ
ข้าว ต้มปลานิลครับ
อร่อยไหมคะคุณยาย
อร่อยอ่ะ
อร่อยเลย <laughs> นี่นะคะ บรรยากาศรอบๆเลยนะคะ พี่น้องชาวช้างของเรานะคะ กินข้าวด้วยกันนะคะ รับประทานอาหารร่วมกันนะคะ วันนี้ อิ่มหนำสำราญกันทุกคนนะคะ วันนี้ทั้งคนและช้างนะคะ อันนี้เป็นแม่ควานของน้องแอนนะคะ เป็นยังไงคุณยายอร่อยไหมคะ
อร่อยจ้า
อร่อยนะคะมาทักทาย พ่อควานกับแม่ควานของ น้ำเพชรนะคะ เป็นยังไงคะอร่อยไหม
อร่อยอร่อย
อร่อยมากๆเลยนะเป็นไงคุณตาอร่อยไหมคะ เยี่ยมเลยใช่ไหม นะคะ มีหลายมุมหลายใจนะคะ วันนี้ <laughs> เป็นบรรดาชาวช้างตกงานนะคะ ที่มากินอาหารเนี่ยค่ะได้บรรยากาศมากเลยริม แม่น้ำมูลน้ำชีนะคะ ตรงนี้เป็นวังทะลุ ริมกินก็มีนะคะ <laughs> อร่อยอร่อยแซ่บหลายด้วยค่ะมื้อนี้ เป็นต้มปลาต้มปลานิลนะคะ เป็นต้มปลานิลกับ ผัดกะเพรานะคะ วันนี้นี่ค่ะ มีผู้ใหญ่ใจดีเอามาเลี้ยงนะคะ วันนี้ขอบคุณมากๆเลยนะคะสำหรับอาหารมื้อกลางวัน มื้อนี้นะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ ผู้ใหญ่ใจดีนะคะ เดี๋ยวเราไปถามเด็กอ้วนหน่อยว่าอร่อยไหมเอ่ย นี่เด็กอ้วนอยู่ตรงนี้นะคะ อร่อยไหมลูก อร่อยไหมครับ
อร่อยครับ
ไหนว่าไง เยี่ยม
จ้า
เยี่ยมนะคะ น้องบอกว่าอร่อยมากเลย เดี๋ยวเราจะไปชม ช้างเล่นน้ำต่อเลยนะคะ ตามมาเลยค่ะ ค่ะมาอัปเดตอาการของน้องสร้อยทองนะคะ วันนี้เดินปกติค่ะ มาถึงวังทะลุพ่อควานก็พาไปลงเล่นน้ำนะคะ นี่นะคะ พังสร้อยทองดีขึ้นมากเลยนะคะ เผื่อพี่ๆ FC ท่านใดยัง อยากดูอยากรู้อาการของน้องนะคะนี่นะคะ เดินปกติดีแล้วค่ะ ได้ยาเข็มหนึ่งเนี่ย ยาคุณหมอนี่ดีมากๆเลยนะคะ อาการน้องเดินเป็นปกติแล้วค่ะ นะคะ คุณตาก็จะเอาไปที่กกหลัก เดี๋ยวต่อไปเราจะไป ดูคุณแม่บ่อเงินเล่นน้ำนะคะ ตามมาค่ะ ค่ะ ตอนนี้ นำทีมโดยคุณแม่บ่อเงินนะคะ จะลงไปเล่นน้ำนะคะ แล้วก็ พังเอื้องหลวง แล้วก็พังน้องพลอยนะคะ พังน้องพลอยพังน้องพลอยหรือสร้อยเพชรนะคะ แล้วก็พังสุเทพหรือน้องอ้ายนะคะ แล้วก็ ทองคูณนะคะ เชือกสุดท้ายคุณยายทองคูณนะคะ คุณยายทองคูณนะคะ มาเลยค่ะ
อ่ะพ่อ
มาดูความน่ารักของช้างเล่นน้ำกันนะคะ นำทีมโดยค
อยากเล่นน้ำด้วยแม่เด้อุ
ณแม่บ่อเงินนะคะ ลงไปแล้วนะคะ เอื้องหลวงตามมาเชือกที่สองแล้วก็สร้อยทองนะคะ
อ้าววิ่งมาอะไร
สร้อยทองเชือกที่สามแล้วก็น้องอ้ายนะคะ น้องอ้ายเชือกที่สี่แล้วก็คุณแม่ คุณยายทองคูณนะคะ อ๋อน้องเพชรนะคะสีดอน้องเพชรนะคะ ลงไปแล้วค่ะ
ลงน้ำแล้ว อยากลงด้วย
เดี๋ยวเราไปดูความน่ารักของ น้องช้างเล่นน้ำกันนะคะ มาเลยค่ะ นะคะ บรรยากาศให้เลยนะคะ น้องช้างคงชอบเนาะน้ำเย็นๆ นะคะมาดูความน่ารักของน้องกันนะคะโว้ โว้ คุณยายเนี่ยเดินช้ากว่าเพื่อนนะคะคุณยายทองคูณนู่นนะคะ คุณแม่ <laughs> คุณแม่ลงไปแล้วนะคะ โอ้ย สนุกสนุกสนุกนะคะ ว้าวโอ้คิดถึงคุณยายวรรณากับพี่บัวทองจัง เนาะ น่าจะสดชื่นเลยนะคะเนี่ย โอ้ ว้าว ดูนะคะ โอ้ คงพอใจชอบใจแน่นอนเลยนะคะ ถูกใจจริงๆ ดูแต่ละเชือกเลยนะคะ บ่งบอกว่ามีความสุขเลยนะคะ ได้เล่นน้ำเนี่ย ว้าวดำผุดดำว่ายเลยนะคะ ว้าวว้าวน้องอ้ายโอ้ โอ้ยโอ้ยดูควันนะคะ โอ้ยโอ้ยโอ้ย ว้าวดำผุดดำว่ายเลยนะคะ ลีซอก็ตามมานะครับหนุ่มหล่อหนุ่มหล่อก็ลงมาเชือกสุดท้ายเลยนะคะ พายลีซอค่ะ ว้าวว้าวดูนะคะ โอ้มีความสุขนะคะ โอ้ เห็นบรรดาเขา น้องช้างเขาอาบน้ำ และมีความสุข แล้วสนุกสนานเราก็ดีใจกับเขานะคะ ว้าวดูนะคะดำผุดดำว่ายเลยค่ะ ดูนะคะ แต่ละเชือกว้าวไม่มีใครยอมใครเลยนะคะ โอ้ยโอ้ยโอ้ย นะคะ ดูนะคะ ความน่ารักของแต่ละเชือกนะคะ อ้าวแค่นั้นนะ ดูนะคะ ดูนะคะ ความน่ารักของช้างแต่ละเชือก น้องช้างแต่ละเชือกนะคะโอ้ มีความสุขเลยนะคะ อุ้ยอุ้ยคุณแม่หัวหายไปไหนเนาะโอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ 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 มีความสุขนะคะ แต่ละเชือกว้าว Amazing มากๆเลยนะคะ โอ้ไม่เคยเล่นน้ำตั้งนานแล้วเนาะตั้งแต่กลับมาถึงบ้านมั้งเนี่ย โอ้คงสบายตัว คงสบายตัว โอ้ยดูน้องอ้ายนะคะ โอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยระวังควานตกนะคะ โอ้ย <laughs> โอ้ยน่ารักมากเลยนะคะ หลายๆเชือกเล่นน้ำพร้อมกันนะคะ น้องอ้ายไม่อยากขึ้นเลยนะคะ ดูนะคะ น้องอ้ายเนี่ย น้องอ้ายติดใจเลยนะคะ ไม่อยากขึ้นจากน้ำเลยนะคะ <laughs> ดูนะคะ ความน่ารักของแต่ละเชือกนะคะ อาบน้ำเล่นน้ำแก้ร้อนเนาะ มีความสุขนะคะ ขึ้นไปแล้วนะคะ นะคะ นะคะดู ว้าว ว้าว หลายๆเชือกนะคะ โอ้มีความสุขจริงๆเลย นี่น้องอ้าย บนสูงด้วยนะคะ นี่ดูนะคะ โอ้เป็นความน่ารักมากเลยนะคะ ว้าว Amazing มากๆเลยนะคะ พี่ๆ FC ท่านใดสนใจอยากจะมาเที่ยวชมก็เรียนเชิญได้เลยนะคะ ที่วังทะลุนะคะ มาชมบรรยากาศ ช้างเล่นน้ำกันนะคะ เรียนเชิญเลยนะคะ ที่วังทะลุค่ะ โอ้ มีความสุขจริงๆเลย ดูนะคะ แต่ละเชือกขึ้นมาจากน้ำโอ้โห น่ารักนะคะ ภาพน่ารักมากๆเลยนะคะ Amazing จริงๆเลยนะคะ เป็นภาพหาดูยาก พี่ๆท่านใดสนใจนะคะเรียนเชิญได้เลยนะคะ ฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามช่องพังบ่อเงิน Family ด้วยนะคะ ช่องเล็กๆของเรานะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ ทำคลิปต่อๆไปนะคะ หนึ่งไลค์หนึ่งแชร์คือหนึ่งกำลังใจให้พวกเราชาวช้างนะคะ สำหรับวันนี้ ลากันไปแต่เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ